สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พารับชมบรรยากาศยามเช้า ตรงนี้เป็น สวนทุ่งไร่นาที่แถบสระแก้วนะคะ ธรรมชาติสมบูรณ์มาก ก็ เสียงนกร้องอะไรเนี่ยเราไม่ได้ตัดเลยนะเนี่ยคือเป็นเป็นเอ่อเป็นเรียลไทม์ที่ถ่ายมาแล้วก็ เอาธรรมชาติที่แท้จริงทั้งหมดลงไปเลย คือไม่ได้ตัดเลย แต่ จังหวะที่เราถ่ายเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะหันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลังที่ที่มองเห็นในคลิปนะว่าเราจะมีการหันหน้าหันหลังไม่ใช่อะไรนะคะ <laughs> ด้านหลังของเรา มีสระน้ำ กลัวคนถ่ายนี่จะกลิ้งลงไปในสระน้ำก็เลยเออมีการเอ้ยมองข้างหลังด้วยโอ้ยมองข้างหลังด้วยตลอดเวลาเลย สวยก็สวยเสียดายวิวก็เสียดายแต่กลัวตกสระก็กลัวก็เออแต่ยังไงก็ถ่ายนะมาถึงแล้วอะ มันไม่ใช่อ่าไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่สาดที่ถ่ายสาดไปนี่คือเราไม่ได้รู้จักหรอกว่าเป็นทุ่งไร่นาของชาวบ้านนั่นแหละ ก็เราแวะไปพักผ่อนแถวนั้น หยุดรถพักอะไรแถวนั้นก็ก็เลยถ่ายนะคะ แต่เขาไม่ได้ห้ามนะคะเพราะว่าเขาก็ถ่ายใครอยากถ่ายก็ถ่ายมีทุ่งไร่นาอะไร ดอกไม้ไม่มีแต่ว่าธรรมชาติสมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นแบบ ต้น อะไรมะพร้าวต้นมะละกอต้นอะไรต้นกล้วยต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วนกนี่บินแบบ แต่ เขาเป็นนกป่านะคะเขาตื่นไม่สามารถจะไปติดตามถ่ายเขาได้ใกล้ๆอ่ะ ก็เลยอ่ะสาดไปสาดมาสาดมาสาดไปโฟกัสที่พระอาทิตย์อย่างเดียวเลย เพื่อนๆลองมองแสงของพระอาทิตย์นะคะตอนต้นคลิปแล้วก็จะตอนท้ายคลิปเนี่ย แสงแบบ ซึ่งซึ่งขนาดเราไปทะเลเรายังไม่ได้โอกาสเห็นออร่าแสงพระอาทิตย์มากขนาดนี้ วันที่บันทึกเสียงนี่ เราเสียงแหบนะคะไม่ได้ไม่ได้เจ็บป่วยไข้แต่เช้าวันนี้อากาศเย็นแล้วก็เลยเสียงแหบ ค่ะลองดูระหว่างต้นมะพร้าวสวยมากเลย สวยมากแสงพระอาทิตย์สวยมากจริงๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะและวันหน้าเราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย